ถ้าพูดถึงงานประเพณีสุดยิ่งใหญ่ของภาคอีสาน ไหลเรือไฟที่นครพนม คือหนึ่งในเทศกาลที่ทั้งสวย สะท้อนวัฒนธรรม และอบอวลไปด้วยความศรัทธา งานนี้จัดขึ้นในช่วงวันออกพรรษาของทุกปี บนริมฝั่งแม่น้ำโขง เรือไฟแต่ละลำถูกประดับด้วยไฟ LED และตกแต่งเป็นรูปร่างสวยงาม ทั้งพญานาค ธรรมจักร และสัญลักษณ์พุทธศาสนา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guyuptome Channel นะครับ กับช่วงตะลอนกับกายนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาดูเทศกาลไหลเรือไฟที่จังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานอีกงานหนึ่งที่ปีนี้เขาจัดใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าไหลเรือไฟปีนี้เขาจะมีทั้งหมดกี่ขบวน แล้วก็สวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมบรรยากาศก่อนที่จะเริ่มไหลเรือไฟกันนะครับ มาดูว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ
ถ้าพูดถึงงานประเพณีสุดยิ่งใหญ่ของภาคอีสาน ไหลเรือไฟที่นครพนม คือหนึ่งในเทศกาลที่ทั้งสวย สะท้อนวัฒนธรรม และอบอวลไปด้วยความศรัทธา บรรยากาศงานยังมีทั้งขบวนแห่ แข่งเรือ อาหารพื้นบ้าน และของดีนครพนมให้ได้ชิมเพียบ จุดชมงานยอดฮิตอยู่ที่ริมแม่น้ำโขง บริเวณลานพญาศรีสัตตนาคราช ที่นี่ไม่ใช่แค่งานไหลเรือไฟ แต่เป็นโอกาสได้สัมผัสวัฒนธรรมลาวอีสานที่อบอุ่นและทรงคุณค่า ถ้าอยากเห็นศิลปะ วัฒนธรรม และความเชื่อรวมอยู่ในงานเดียว ไหลเรือไฟ นครพนม คืองานที่คุณต้องหาโอกาสมาให้ได้สักครั้งในชีวิต ลองดูคลิปนี้แล้วคุณจะหลงรักนครพนมแบบไม่รู้ตัวเลยครับ
และตรงนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศของเบื้องหลังนะฮะนี่ตรงนี้ก็คือเรือไฟนะครับ ที่จะใช้ไหลคืนนี้นะฮะนี่อันนี้คือตอนกลางวันนะครับเขายังไม่ได้จุดไฟเขาก็จะเป็นลักษณะของว่าเป็นโครงไม้ไผ่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับและด้านหลังเราเนี่ยนะครับก็จะนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมานะครับ มานั่งรอเพื่อจะชมการไหลเรือไฟนะครับ นี่มาตั้งแต่ตอน 3 โมงกว่านะฮะคนเริ่มทยอยมาแล้วนะฮะดูนี่ดูจากแบบปริมาณนะ อันนี้คือแค่ตอนบ่าย 3 โมงนะครับ ยังไม่เย็นนะ ยังไม่ค่ำเพราะตอนค่ำอ่ะคนจะเยอะมากเรือไฟในงานนะครับเขาจะมีอยู่ 2 ประเภท คือประเภทแรกคือเป็นลักษณะของเรือไฟที่เป็น ไฟเส้น LED นะครับ ซึ่งเราจะเห็นอย่างที่เห็นอันนี้นะฮะจะเป็นลักษณะของ เรือไฟที่เป็นหลอด LED นะฮะเป็นไฟเส้นนะครับ ก็จะมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรือไฟแบบ original นะครับที่เป็นตะเกียงจุดนะครับ อยู่ด้านหลังนู้นเลยนู่นๆๆนะฮะนู่น จะเป็นแบบว่าลักษณะของ นั่งร้านที่ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นลักษณะของเบื้องหลังนะครับ ถ้าเกิดว่า เวลาเราเห็นไหลเรือไฟนะครับกลางคืนเขาจะไปอยู่กลางน้ำใช่ไหมฮะเราจะไม่เห็นว่าอ๋อโครงสร้างเขาเป็นยังไง นี่คือโครงสร้างของเขานะฮะแล้วพอนั้นตอนกลางคืนปุ๊บเขาก็จะค่อยๆลอยไปนะฮะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมโครงสร้างของ เรือไฟที่เป็นแบบว่า original นะฮะที่เป็นตะเกียงนะฮะซึ่งอันนั้นจะเป็นลักษณะของการ เรือไฟที่ประกวดด้วยนะครับ แล้วก็ความอลังการคือจะใหญ่กว่า ที่เราเห็นอยู่นี้เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน
ขั้นตอนการสร้างเรือไฟในงานไหลเรือไฟนครพนม เห็นแล้วทึ่งเลย อยากเล่าให้ฟังว่าเขาทำกันแบบไหน ถึงได้เป็นไฟลุกกลางแม่น้ำอย่างงดงาม เรือไฟหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเฮือไฟ คือเรือลอยน้ำที่ทำด้วยท่อนไม้ไผ่ และวัสดุที่พยุงให้ลอยน้ำได้ เพื่อเป็นฐานลอยน้ำแล้วสร้างโครงสร้างด้านบนที่เป็นรูปทรงต่างๆ ตามแบบที่ออกแบบไว้ เช่น พญานาค มังกร เรือสุพรรณหงส์ สิงห์ หรือรูปทางศาสนา ในสมัยก่อน โครงสร้างมักใช้ไม้ไผ่ขนาดใหญ่สร้างกรอบ และมีแผงผ้ามาชุบน้ำมันไฟให้ลุกติด เมื่อจุดไฟ โครงลวดและผ้าจะลุกติดเป็นรูปทรงที่ออกแบบไว้ ช่างจะมัดไม้ไผ่ให้เป็นตารางให้แข็งแรง แล้วผูกลวดเพื่อให้โครงสร้างคงตัว ในยุคใหม่ การจัดทำเรือไฟมีการปรับเทคโนโลยีให้ทันสมัย เช่น ใช้โครงเหล็กแทนไม้เพื่อความแข็งแรงสูงขึ้น และสามารถสร้างรูปทรงแปลกใหม่ได้ง่ายขึ้น และเปลี่ยนจากผ้าชุบน้ำมันยาง มาเป็นใช้ตะเกียงน้ำมันก๊าซเพื่อให้ไฟติดได้แน่นอน และยังมีการพัฒนาใช้วัสดุสมัยใหม่ เช่น ไฟ LED หลอดไฟประดับเพิ่มเติมเพื่อความสวยงาม ทีมงานทำโครงเหล็กแบบละเอียดมาก แล้วนำมาตะเกียงมาผูก เมื่อจุดไฟจะลุกตามแนวโครงเหล็กทำให้เกิดเป็นลวดลายสวยงาม เมื่อทุกส่วนพร้อมก็จะวางโครงสร้างลงบนฐานที่ลอยอยู่กลางน้ำผูกกับทุ่นไม้ไผ่และรอจุดไฟ พอจุด ไฟจะลุกตามรูปทรงที่ออกแบบไว้ กลายเป็นเรือไฟลอยกลางแม่น้ำโขง กลายเป็นภาพงามตาที่ตราตรึงใจ โดยรวมแล้ว การสร้างเรือไฟคือการผสมผสาน วัสดุธรรมชาติแบบดั้งเดิม บวกโครงเหล็กสมัยใหม่ บวกเทคนิคไฟน้ำมันที่ลงตัว เป็นศิลปะในกลางแม่น้ำ เป็นการแสดงออกทั้งศรัทธา ความคิดสร้างสรรค์ และเป็นการร่วมแรงร่วมใจของชุมชน
นี่นะครับ ขบวนเรือไฟของลำนี้นะฮะใหญ่มากสูงมากตรงนี้ นะฮะ ตอนนี้คือเขากำลังประกอบกันอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอตกค่ำๆเขาก็จะเริ่มจุดแล้วก็ไหลเรือไปนะฮะ แต่ทุกขบวนที่เห็นอยู่เนี้ยนะครับ ก็จะมีการประกวดนะฮะ ไม่ใช่แบบว่าเขาลอยกันปกติทั่วไปนะฮะ ก็เป็นอย่างน้อยๆก็คือเป็นกำลังใจให้กับคนที่สร้างแล้วก็คนที่ทำเรือไฟด้วยนะฮะ วัสดุที่เขาใช้ทำเรือไฟนะครับ นอกจากไม้ไผ่เขาก็จะใช้เป็นลักษณะของตะเกียงที่เป็น กระป๋อง กาแฟนะครับ พวกเครื่องดื่มกาแฟต่างๆ ที่เป็นกระป๋องนะฮะ แล้วเขาก็จะมาใส่เป็นน้ำมัน แล้วก็ใส่ไส้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปผูกบนนะด้านบนนู้นๆๆทั้งหมดนะฮะให้เป็นรูปทรงนะครับ แล้วเวลาไหลไปเขาเริ่มก่อนเริ่มไหลนะครับเขาจะไล่จุดไฟทั้งหมด แล้วก็ปล่อยไหลไป แล้วก็ให้นักท่องเที่ยว แล้วก็คนในพื้นที่นะฮะได้ชมความสวยงามของ เรือไฟนะฮะซึ่งใหญ่มากตอนนี้คือแบบว่า อันนี้คือเราส่องปกตินะฮะ อันนี้ดูความสูงของเรือไฟของ นครพนม อันนี้คือเป็นของ อำเภอนครพนมเลยนะฮะ ซึ่งสูงมากและถือว่าเป็น เรือไฟที่เป็นเรือไฟเอกเลยก็ได้นะ ก็สูงขนาดนี้ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศของการไหลเรือไฟของนครพนมนะครับหรือที่เขาเรียกว่านครพนมไหลเรือไฟโลกนะครับซึ่งถือว่าบรรยากาศสวยมากเรามาเห็นด้วยตาจริงๆนะมีความรู้สึกว่าอลังการแล้วก็ใหญ่โตมโหฬารมากๆนะฮะก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับหรือเพื่อนๆอยากเห็นก็ลองมาเที่ยวดูได้นะครับก็คือปีนี้ไม่น่าจะทันละก็คือไปเที่ยวปีหน้านะฮะก็น่าจะยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เช่นกันนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Guyuptome Channel ไว้ด้วยนะครับเอาละอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guyuptome Channel กับช่วงตลอนกับกายครับไปแล้วครับสวัสดีครับ